สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับชั่วโมงวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครูบูค่ะ คุณครูเบญจพรนาคอ้ายนะคะ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่สามแล้วค่ะ ในตอนที่สามนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เรื่อง อ่ายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งครูบอกแล้วว่าหน่วยนี้มีหลากหลายเนื้อหามากนะคะ ยังอยู่บทที่หนึ่งเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิต แต่ว่าเราจะมาเรียนเรื่อง ความหลากหลายของพืชค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องพืชกันแล้วนะคะ อ่าตัวชี้วัดที่จะเรียนวันนี้ก็คือ ว หนึ่งจุดสาม ป สี่ทับสอง ก็คือสามารถจำแนกพืชออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอก โดยใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์ และใช้ข้อมูลที่รวบได้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถ หนึ่ง สังเกตและอธิบายลักษณะภายนอกของพืชชนิดต่างๆได้ สอง จำแนกพืชออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์นะคะ สาม ปฏิบัติกิจกรรมเพื่อจำแนกพืชชนิดต่างๆออกเป็นกลุ่มได้ครบถ้วนทุกขั้นตอน สี่ มีความสนใจกระตือรือร้นในการเรียนรู้ค่ะ อ่ะ อันนี้เรามาทบทวนเรื่องครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องของกลุ่มพืช เราแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นสามกลุ่มคือ พืช สัตว์ แล้วก็กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ค่ะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ เคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ ยกตัวอย่าง ทานตะวัน เฟิร์น ไผ่ แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้คือกลุ่มพืช ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า แบบไหนเป็นพืชและพืชมีลักษณะอย่างไรอีกนะคะ พืชมีลักษณะอย่างไร รูปทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ อันนี้คือรูปพืช แต่นักเรียนคะรู้ไหม อ่า ให้คิดนิดหน่อย พืชทั้งโลกเนี่ยมีประมาณ กี่ชนิด อ่า นักเรียนอยากรู้คำตอบไปหา Google นะคะ ครูบูบอกใบ้ให้นิดนึงว่ามีหลักแสนนะคะ เป็นหลักแสนแต่ไม่รู้ว่ากี่แสนให้เรียนไปหาคำตอบของตัวเองนะคะ ว่าพืชบนโลกทั้งหมดเนี่ยที่เขาค้นพบแล้ว แล้วก็มีการตั้งชื่อแล้วก็มีการศึกษาแล้วนะมีกี่ชนิดแค่เฉพาะพืชนะคะ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ อ่า มีหลักแสนนะคะแต่ไม่รู้ว่ากี่แสนให้ไปหาเป็นคำตอบ เดี๋ยวพอเราเจอกันครูจะถามนะคะ แอบสุ่มเลขที่เลย อ่ะ พืชคืออะไร พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันกับมนุษย์และสัตว์ อ่า มนุษย์และสัตว์ก็คืออยู่กลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่มสัตว์นะคะ เพราะว่ามีการเจริญเติบโต มีการหายใจ แล้วก็มีการสืบพันธุ์นะคะ มีประโยชน์สำหรับมนุษย์มาก เพราะว่าเป็นทั้งอาหาร ยารักษาโรค และก็ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแก๊สออกซิเจนให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดหายใจโดยเฉพาะสัตว์และมนุษย์นะคะ พืชทุกชนิดมีทั้งขนาดเล็กแบบเล็กจนนักเรียนคิดไม่ถึงว่ามันเป็นพืชด้วยซ้ำนะคะ มีทั้งบนบกในน้ำและก็จะไปอาศัยอยู่บนต้นไม้อื่นๆก็เรียกว่าพืชเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ พืชมีแค่สีเขียวจริงหรือ นักเรียนดูตามรูปนี้นะคะ พืช ที่นักเรียนเห็นโดยส่วนใหญ่นะคะนักเรียน พืชโดยส่วนใหญ่จะมีสีเขียว คำว่าส่วนใหญ่นั่นไม่ได้หมายความว่าทั้งหมด แต่ก็จะมีบางส่วนที่พืชมีสีอื่นๆ เช่น เห็นไหมคะในรูป มีทั้งสีแดง สีม่วง สีน้ำตาล สีขาว สีชมพู มีหลากหลายสีนะคะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าครูบูบอกไว้เลยว่าโดยส่วนใหญ่จะมีสีเขียว มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่มีสีอื่นนะคะ อ่า ทำไม ใบไม้ถึงสีเขียวหรือพืชถึงมีสีเขียว นักเรียนดูทางด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะคะ ที่ลูกศรครูบูชี้ อ่า จะมีสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ารงควัตถุชนิดหนึ่งที่มีสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เนี่ยไม่ได้ทำให้พืชมีสีเขียวหรอกนะคะ แต่คลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นสารเป็นรงควัตถุที่อยู่ในใบพืชโดยส่วนใหญ่ นะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงสีเขียวด้านบนซ้ายมือนะคะ คลอโรฟิลล์เนี่ยอยู่ในพืชทุกชนิดเลย จะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับพืชชนิดนั้นนะคะ จะดูดกลืนแสงได้ดีในช่วงครึ่งของแสงที่มีสีฟ้าและก็สีแดง เอ๊ะ ทำไมแสงมีหลายสีจังเลย นักเรียนคะ แสงจากดวงอาทิตย์ อ่า เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ให้พลังงานบนโลก แสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังบนโลกเนี่ยจะเป็นแสงสีขาว แต่จะแสงสีขาวเกิดจากการรวมตัวของแสงเจ็ดสี นักเรียนเคยเห็นแผ่นแผ่นแสงไหมคะ เวลาเราเอามาหมุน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  อ่า เรียกว่าหมุนหมุน แล้วก็ดึงให้มันหมุนเร็วๆ มันจะรวมแสงทั้งเจ็ดสี ให้เป็นสีขาว อ่า เดี๋ยวค่อยทดลองกันเนาะนะคะ อ่า ส่วนมากจะอยู่ในวิชาศิลปะนะคะ การเกิดแสงสี ระบายสีเจ็ดสีโดยเรียงตามลำดับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง แล้วก็ในแผ่นแล้วก็เอามาหมุนจะทำให้เกิดแสงสีขาว นะคะ แสงสีขาวของดวงอาทิตย์เกิดจากการรวมกันของแสงเจ็ดสี แต่ว่าบางครั้งถ้าแสงสีขาวมาตกกระทบกับวัตถุที่ทำให้เกิดการกระจายของแสง แสงขาวกระจายออกก็ทำให้เกิดเจ็ดสีที่เราเห็นก็คือยกตัวอย่างเช่น รุ้งที่เราเรียกว่าสเปกตรัมของแสงก็คือมีเจ็ดสีก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนั่นเอง แต่ว่าถ้าสเปกตรัมทั้งเจ็ดสีนั้นเกิดการรวมตัวกันก็จะเกิดเป็นแสงขาวนั่นเองนะคะ ทีนี้เรากลับมาเรื่องของเรานะคะอ่า คลอโรฟิลล์เนี่ยดูดกลืนแสงที่ได้ดีที่สุดก็คือแสงสีฟ้าและก็แสงสีแดง อ่าสีฟ้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงระหว่างสี ม่วงกับสีครามอ่าไม่ใช่น้ำเงินกับสีครามนะคะแต่ดูดกลืนช่วงสีเหลืองและสีเขียวได้น้อยสีฟ้าและสีสีแดงดูดกลืนได้มากแต่สีเขียวและสีเหลืองดูดกลืนได้น้อยเพราะฉะนั้นเมื่อมันดูดกลืนได้น้อยมันก็จะ กระจายแสงสีเขียวสะท้อนออกมาให้เราได้เห็นนั่นเองเนี่ยค่ะตามรูปนี้นะคะอ่ามันดูดกลืนแสงเข้ามาแสงอื่นๆดูดเข้าปรากฏว่าดูดสีเขียวได้น้อยมันก็เลยสะท้อนสีเขียวเข้าสู่ตาที่เรามองเห็น เรื่องหลักการมองเห็นนะคะอ่าคลอโรฟิลคืออะไร คลอโรฟิลคือส่วนประกอบที่พบได้ในส่วนที่มีสีเขียวของพืชนอกจากนี้ยังพบที่ลำต้นที่มีสีเขียวหรือว่าส่วนอื่นๆของพืชที่มีสีเขียวเช่นเดียวกัน นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีรงควัตถุอื่นๆเช่นดูสาระจี๊ดๆตรงนี้นะคะโดยปกติใบไม้นอกจากจะมีรงควัตถุสีเขียวแล้วก็จะมีรงควัตถุอื่นๆเช่นแคโรทีนแคโรทีนคือสีเหลืองและก็สีส้มกับแอนโทไซยานินก็คือสีแดงและก็สีม่วงนั่นเองนะคะอันนี้คือรงควัตถุที่มีอยู่ในพืชแต่อย่างไรก็ตามพืชโดยส่วนใหญ่หรือจะ เกือบทั้งหมดนะคะก็จะมีคลอโรฟิลล์อยู่เพราะว่าคลอโรฟิลล์นี้มีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชซึ่งเราจะมาเรียนในบทต่อไปนะคะ มาแบ่งกลุ่มของพืชกันเถอะทีนี้เราจะมาจัดจำแนกพืชออกเป็นกลุ่มย่อยๆ มาดูซิว่าเราจะจำแนกพืชออกเป็นกี่อะไรบ้างนะคะ อ่า ดูนะคะเราสามารถจำแนกพืชโดยใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจำแนกถ้าใช้หลักการมีดอกและไม่มีดอกเป็นเกณฑ์เราก็สามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง พืชไม่มีดอก อ่าก็จะมีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบส่วนก็คือมีรากแน่นอนพืชทุกชนิดมีราก มีลำต้น มีใบ และไม่มีดอก มีแค่สามส่วนนะคะรากลำต้นแล้วก็ใบ แต่สองพืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบส่วนคือมีรากลำต้น ใบ ดอก แน่นอนถ้ามีดอกก็ต้องมีผลข้างในผลก็ต้องมีเมล็ดนะคะอันนี้คือส่วนประกอบของพืชดอกและพืชไม่มีดอก พืชทุกชนิดที่ครูบอกว่ามีหลักแสนบนโลกเนี่ยถ้าใช้เกณฑ์การมีดอกเป็นเกณฑ์แบ่งออกเป็นได้แค่สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือมีดอกและก็ไม่มีดอกจำแค่นี้ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูลักษณะของพืชมีดอกและพืชไม่มีดอก แน่นอน ซ้ายมือคือตัวแทนของพืชมีดอกเห็นไหมคะ ดอกไม้สีชมพูแสนสวย ขวามือคือตัวแทนของพืชที่ไม่มีดอก ไม่มีดอกเลยนะคะ ยังไงก็ไม่มีผสมยังไงก็ไม่มีดอกขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความแตกต่างระหว่างพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกมันเป็นยังไง มาดูชนิดแรกคือพืชดอกก่อน พืชดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็คือเมื่อถึงวัยที่มันจะสร้างการสืบพันธุ์แล้ว มันก็จะสร้างดอกไว้ใช้ในการสืบพันธุ์ เมื่อมันโตแล้วมันก็จะออกดอกขึ้นมานะคะอ่ามีส่วนประกอบคือรากลำต้นใบแล้วก็ดอกนะคะอ่าพืชมีดอกจะมองเห็นดอกได้ชัดเจน ยกเว้นบางชนิดที่มีดอกขนาดเล็ก เอ๊ะทำไมถึงมีดอกขนาดเล็ก เพราะว่าพืชชนิดนั้นมีขนาดเล็ก ดอกของมันก็เลยขนาดเล็กตามนะคะ บางทีนักเรียนอาจจะคิดไม่ถึงด้วยซ้ำว่ามันมีดอกหรือไม่มีดอก อาจจะมองไม่เห็นดอกมันเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเล็กมากๆนะคะ อันสุดท้ายถ้าใช้ลักษณะของรากลำต้นและใบเป็นเกณฑ์ รากลำต้นใบนี่คือส่วนประกอบหลักของพืชอยู่แล้วนะคะ เราจะจัดกลุ่มพืชดอกเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและก็ใบเลี้ยงคู่เช่นเดียวกันนะคะ บทเรียนถัดไปเราจะเจอกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่ ซึ่งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่อยู่ในตระกูลของพืชดอกนะคะ ทีนี้เรามาดูพืชชนิดที่สองพืชไม่มีดอกอ่าเป็นพืชที่ไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิตนั่นหมายความว่าตั้งแต่มันเกิดจนมันตายนักเรียนจะไม่มีโอกาสได้เห็นดอกมันเลย แม้มันจะอยู่เป็นพันปีก็ตามนะคะ ก็จะไม่มีดอกให้เห็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ เอ๊ะครูบูคะสปอร์คืออะไรไม่รู้จักครูปอหรือเปล่าอ่าไม่ใช่ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าสปอร์คืออะไรเนาะมีส่วนประกอบคือรากลำต้นแล้วก็ใบ นักเรียนจะสังเกตว่าทั้งพืชดอกและพืชไม่มีดอกมีส่วนประกอบหลักสามส่วนเหมือนกันเด๊ะๆเลยคือมีรากลำต้นแล้วก็ใบแตกต่างกันแค่มีดอกกับไม่มีดอกเฉยๆค่ะอ่ามาดูตัวอย่างของพืชไม่มีดอกผักแว่นอ่าหรือใบ clover เนี่ยผักแว่นเฟิร์นตระกูลเฟิร์นทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นอะไรก็ตาม ปรงกับสนสองใบสองชนิดแรกเป็นตัวแทนของพืชไม่มีดอกที่เป็นพืชชั้นต่ำนั่นหมายความว่าเป็นพืชขนาดเล็กแต่สองตัวอย่างข้างหลังเป็นตัวแทนของพืชที่ไม่มีดอกที่มีขนาดใหญ่เป็นพืชยืนต้นนะคะอ่าทีนี้เรามาดูว่าอ่าสปอร์ที่คุณบูพูดเมื่อกี้สปอร์สปอร์ชนิดนี้หน้านี้นะคะจะเป็นสปอร์ของพืชที่มีขนาดเล็ก อ่ะก็คือลำต้นเตี้ยๆนะคะ พืชที่เป็นพืชชั้นต่ำหน่อยนึงนะคะ ลำต้นเตี้ยๆนะคะ แล้วที่นักเรียนเห็นเป็นสีน้ำตาล คุณครูบูขาหนูเคยไปเจอ ครูบูครับ ผมเคยไปเจอครับ อันเนี้ยผมกลัวมากเลย เป็นไข่แมลง ก็เลยบี้มันซะเลย อ่า เป็นไข่แมลงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ไข่แมลงนะลูก มันคือสปอร์ของพืช เพราะว่ามันจะมีแบบนี้ทุกใบ จะเป็นใบแก่นักเรียนคะ เวลามันสร้างสปอร์ขึ้นมา ถ้าเป็นใบอ่อนๆ มันจะเป็นสปอร์สีขาวๆ นี่ จะเป็นสีขาวก่อนนะคะ มันค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น พอมันเริ่มแก่จัด มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม พอมันแก่แล้วเนี่ย มันก็จะหลุดออกจากใบ ส่วนมากมันจะอยู่ทางหลังใบใต้ใบนะคะ อ่า พอมันแก่ปุ๊บ มันก็จะหลุดออกจากใบได้ง่ายๆเลย พอหลุดออกไปที่ไหน มันก็จะตกลงที่พื้น ลอยไปที่ไหนก็ตาม ปลิว มันจะเหมือนฝุ่นละอองเลยค่ะ มันปลิว แล้วก็พอไปตกอยู่ที่ไหนก็ตาม โดยส่วนมากมันก็จะตกอยู่ใกล้ๆต้นมันนะเนาะ อ่า ถ้ามันตกอยู่ในที่ที่มีความชื้นพอเหมาะพอดี นะคะ ถ้ามันอยู่ในที่ที่มีความชื้นพอเหมาะพอดีแล้วนั้น มันก็จะเจริญเติบโตงอกออกมาเป็นต้นใหม่ เดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนนะคะ ครูบูจะพาไปดูนะคะ โรงเรียนเรามีต้นเฟิร์นนะคะ ครูบูก็ไปเก็บต้นอ่อนของมันมาเพาะเลี้ยงอย่างดีนะคะ อ่า มันก็จะงอกออกมาเป็นต้นใหม่ เนาะ อ่า ต่อมาชนิดนี้เป็นตัวแทนของต้นสนแล้วก็ต้นปรงที่ครูบูยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะคะ สนกับปรงเนี่ยเป็นพืชยืนต้นขนาดใหญ่ แต่นักเรียนคะ สปอร์ของมันไม่ได้เกาะอยู่ที่ใบเหมือนพืชชั้นต่ำเมื่อกี้ อ่า เนื่องจากอะไรดูสนสิคะ ใบเล็กนิดเดียว สปอร์มันไม่สามารถสร้างสปอร์ที่เกาะอยู่ที่ใบของมันได้ ปรงก็เหมือนกันค่ะ ใบเล็ก มันไม่สามารถสร้างสปอร์ให้เกาะอยู่ที่หลังของใบใบมันได้ ใบมันอาจจะลื่นด้วยนะคะ สปอร์ของมันเลยติดไม่ได้ มันก็เลยมีวิวัฒนาการก็คือสร้างสปอร์ที่เก็บสปอร์ของตัวเองขึ้นมา มันก็คือคล้ายดอกคล้ายผล แต่ว่าไม่ใช่ดอกไม่ใช่ผล ไม่มีเกสรในการสืบพันธุ์นะคะ มันจะเก็บสปอร์ไว้ที่กระเป๋อเนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยสองอันนี้เก็บสปอร์ไว้ที่เม็ดนี้ เสร็จแล้วพอมันแก่เต็มที่มันก็จะแตกออกแล้วก็หล่นอยู่ใต้ต้น แล้วก็สปอร์ที่อยู่ข้างในก็จะหล่นลงพื้นดินที่มีความชื้นเหมาะสมมันจะงอกออกมาเป็นต้นใหม่นั่นเอง คล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่เก็บไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของสปอร์ อ่ะ ต่อมาพืชดอกค่ะ พืชดอกแน่นอน มีดอกเห็นได้ชัดนะคะ ดอกกุหลาบ ทานตะวันชบา แล้วก็กล้วยไม้ นี่คือดอกไม้ที่เราได้เห็น ทีนี้พืชมีดอกเป็นยังไงแน่นอนนะคะ มีดอกก็ต้องมีผล เวลาดอกมันเติบโตเต็มที่มันก็จะเกิดการผสมเกสร เดี๋ยวเราจะมาเรียนในบทเรียนถัดไปก็คือเรื่องของการ ผสมเกสรก็คือเรื่องของโครงสร้างของดอกไม้นั่นเองนะคะอ่ามีดอกเมื่อดอกมันได้รับการผสมเกสรตรงรังไข่ของมันก็เจริญเติบโตมาเป็นผล อ่าครูบูจะยังไม่อธิบายในบทเรียนนี้นะคะเพราะว่ามันอยู่คนละบทเรียนกันเอาเป็นว่าแค่รู้ว่าถ้ามีดอกก็จะมีผลเห็นไหมคะแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็มะนาวมันก็ล้วนแต่เติบโตมาจากดอกทั้งนั้นอันนี้คือผลไม้ที่เราเอามารับประทานได้แต่ถ้าดอกไม้ล่ะอ่าดอกไม้ถ้ามีดอกครูบูบอกว่ามีผลแต่หนูไม่เคยเห็นผลของดอกไม้ไม้ทุกชนิดถ้ามันมีดอกมันก็จะมีผลค่ะนักเรียนอ่ามาดูตัวอย่างกุหลาบ นี่ด้านล่างคือผลของกุหลาบ อันนี้ดอกแก้วด้านล่างคือผลของดอกแก้วอันนี้คือดอกไม้ครูบูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเนาะครูบูก็ยกตัวอย่างก็คือเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแต่ผลมันกินไม่ได้แค่นั้นเองดอกไม้เนี่ยผลเราไม่นิยมมากินเนื่องจากรสชาติไม่อร่อยนอกจากนั้นก็ยังมีดอกไม้ชนิดอื่นๆที่มีผลนะคะดอกไม้บางชนิดถ้าไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่เรากินได้หรือจะเป็นดอกไม้ก็ตามถ้าการผสมเกสรมันไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่สามารถมีผลนะคะมันต้องเกิดจากการผสมเกสรที่สมบูรณ์เท่านั้นมันถึงจะมีผลขึ้นมานะคะอันนี้คือพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกนะคะการบ้านของนักเรียนก็คือใบงานชิ้นที่สองนะคะใบงานของเราจะไม่เรียงกันเนื่องจากเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเนาะอ่าให้นักเรียนทำใบงานนี้นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างของพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกมาอย่างละห้าชนิด ไม่ซ้ำกับคลิปที่ครูบูสอนนะคะครูบูบอกแล้วว่าพืชบนโลกมีเป็นแสนชนิดนะคะไม่รู้ว่ากี่แสนมีหลักแสนเพราะฉะนั้นไม่อย่าอย่าซ้ำกับคลิปครูบูใครซ้ำจะไม่มีคะแนนนะคะอ่าแล้วก็ตอบคำถามสามข้อด้านล่างค่ะ เอาละค่ะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้และตั้งใจทำใบงานนะคะคลิปหน้าครูบูจะมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมนั้นรอพบกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ